Hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุดังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
เราอธิษฐานนะฮะ มันเป็นรูปลักษณ์ของหลวงพ่อ ซึ่งอยู่บนบาตรน้ำมนต์นะฮะ อธิษฐานน้ำมนต์ที่เป็นนามธรรมทั่วโลกธาตุเนี่ย มาอยู่ที่น้ำมนต์หลวงปู่ เพราะหลวงปู่เป็นโพธิสัตว์ เป็นพุทธะในอนาคตนะฮะ ผู้ที่อธิษฐานเป็นโรคอะไรเนี่ย ขอให้หายทุกโรคนะฮะ เป็นน้ำมนต์ บาตรน้ำมนต์ กายสิทธิ์ ช่วงสัพเพเราก็ขอบารมีรวมหลวงปู่พร้อมกำลังจักรพรรดิ บารมีรวมเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณโอปปาติกะทั้งหมด ผ่านรูปลักษณ์เรา รูปนามเราเนี่ย ไปที่บาตรน้ำมนต์ทุกบาตรนะฮะ ทุกบาตรน้ำมนต์นั่นแหละ เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะ สัพเพเสร็จแล้วก็อธิษฐาน ใครที่เป็นโรคก็แล้ว สา